สวยของทะเลในยามค่ำคืน ทีนี้อะค่ะ เดี๋ยวตอนที่หนูเขียนบรรยายของตัวหนูเองอะหนูก็จะต้องเขียนประมาณนี้อะค่ะ ไปเที่ยวสวนสัตว์อย่างเงี้ยต้องบรรยายว่า มันมีความสนุกสนานยังไงไปเจออะไร แต่ว่ามารยาทในการเขียนคือหนึ่งสำคัญที่สุดเลย ห้ามเขียนพาดพิงผู้อื่นในทางลบ เข้าใจ
เป็นกระเทยชั้นดี
เข้าใจไหมห้ามเขียนพาดพิงอ่ะอันนี้เขาจะเขียนเอาไว้นะคะ
ได้เสื้อคู่ได้เสื้อผ่านได้ไหมเสื้อผ่าน
อะไรนะ เดี๋ยวมีหัวข้อให้วิรดาไม่ต้องกังวลค่ะ
ภูมิภูมิ ภูมิ อัดคลิปอยู่นี่อัดคลิปอยู่
ไหน
ตอนนี้อัดคลิปอยู่
ไม่เชื่อ
จริง
เออ
ไม่ได้
นี่อัดคลิปอยู่นี่จับเวลาอยู่นี่
กล้าหาญใช่ไหม ในเชิงหาร เขียนในเชิงทางเดียวค่ะ ทางบวกค่ะเท่านั้น
ภูมิสุ่มตัวละครวะ ภูมินี่
อ่ะต่อมา
นี่ภูมิ ภูมิอยากได้ตัวอะไร
ให้เวลา 30 วินาที ดูเห็นอะไรจากภาพ บอกตัวเองไม่ต้องบอกครูครูไม่ได้แบบนี้
ครับ
บอกตัวเอง
โอ้โห
เห็นไหม วิชาการตลอดเลยค่ะคนนี้คุณจะได้คำตอบแบบวิชาการ
ยัด
โอเค โอเค เพราะว่ามันจะช่วยดึงได้
ยัด
เอ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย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  epic epic เฮ้ยสุ่มได้ ของแร่
อันนี้ ภาพให้ซักผ้า นั่งตรงนี้แหละ
เฮ้ย
ไม่ต้องถ่ายนะ ค่ะ